เริ่มต้นฟื้นฟู ฟื้นคืนความเดิม พระโอวาท พระอาจารย์จี้กงเมตตา เริ่มต้นฟื้นฟูธรรมชาติแห่งสรรพสิ่ง ฟื้นคืนความเดิมแท้จริงแห่งธรรม เริ่มต้นฟื้นฟูรักษาความปกติ ฟื้นคืนความเดิมแห่งสมดุล เริ่มต้นฟื้นฟูความว่างเปล่าตรงกลาง ฟื้นคืนความเดิมแห่งแยบยล เริ่มต้นฟื้นฟูธรรมลักษณะ ฟื้นคืนความเดิมแห่งกลมกลืน เริ่มต้นฟื้นฟูพลังธรรม ฟื้นคืนความเดิมแห่งบริสุทธิ์ เริ่มต้นฟื้นฟูธรรมชาติขาดพร่อง ฟื้นคืนความเดิมแห่งสมบูรณ์ เริ่มต้นฟื้นฟูหนทางของผู้นำผู้แท้จริง ฟื้นคืนความเดิมแห่งปรีชาญาณ เริ่มต้นฟื้นฟูรากแท้แห่งมั่นคง ฟื้นคืนความเดิมแห่งเสถียรภาพนิรันดร์ ศิษย์รักเอ๋ย ด้วยธรรมานุภาพปฏิบัติบำเพ็ญสัมผัสได้เห็นจริง บนหนทางสู่ความดีงาม เส้นทางที่เดินผ่านมานั้นไม่ใช่ง่าย ชีวิตคงไม่มีเป้าหมายถ้ามิเริ่มก้าวแรก ดุจรอยเท้าพระพุทธอริยะโบราณที่ทับซ้อนซ้ำแล้วซ้ำเล่า กับภาระปณิธานปรกโปรดสามโลก อันจะได้สำเร็จ ศิษย์รักตรึกคิดท่องแท้หนา ระหว่างทางที่ก้าวเดินปฏิบัติบำเพ็ญอยู่นั้น เป็นศิษย์เองใช่หรือ ที่จะสะดุดตนล้มลง ระหว่างที่ก้าวเดินเผชิญอุปสรรค เป็นศิษย์เองใช่หรือไม่ที่ล้มเลิกกลางคัน ระหว่างทางที่ก้าวเดินอยู่นั้น จำต้องกล้าทิ้งรอยแผลเป็นไว้ กระนั้นนับว่าเป็นผู้มีการผ่านประสบการณ์ชีวิตจนแข็งแกร่ง ดังนั้นมีเป้าหมายในชีวิตจึงต้องก้าวเดินปฏิบัติบำเพ็ญจริง ฟื้นฟูฝึกฝนจิตเดิมแท้คืนความสว่างสดใส ธรรมชาติแห่งสรรพสิ่ง อดีตฟังเสียงมิยิน อนาคตมองไม่เห็น ปัจจุบันขณะตรงหน้าโฟกัสสำคัญ ฟื้นฟูคืนเดิมแท้จริงแห่งธรรมนิรันดร์ รักษาความปกติอย่างพอดี กระไรที่เกินเลยจากพัง มิใช่แค่รักษามิได้ แต่คือทำลายถึงแล้วซึ่งที่สุด รู้จักหยุด แล้วถอยออกมาอย่างสงบ ฟื้นฟูคืนเดิมแห่งสมดุลนิรันดร์ ความว่างเปล่าตรงกลาง จิตใจมีพื้นที่ก่อเกิดการกระทำ มีโอกาสดำเนินทลายสลายพิษร้ายแน่น พื้นที่ว่างเปล่าเกิดดีงาม ฟื้นฟูคืนเดิมแห่งแยบยลนิรันดร์ ธรรมลักษณะกล่าวถึงดั่งน้ำไหลไปอย่างนิ่มนวล ไม่แข็งกระด้าง ไม่ชนไม่ต้าน ทว่าแทรกซึมได้ทุกพื้นที่ ฟื้นฟูคืนเดิมแห่งกลมกลืนนิรันดร์ พลังธรรมแห่งการกระทำ ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ทำแล้ววาง ให้แล้วลืม สำเร็จแล้วเดินต่อไป ยืนมั่นอย่างสงบ ฟื้นฟูคืนเดิมแห่งบริสุทธิ์นิรันดร์ ธรรมชาติขาดพร่องจักสมบูรณ์ด้วยถ่อมตนเลยยอมลด งอเพื่ออยู่ตรง เว้าเพื่อเติมต่ำเพื่อยืนสูง ยิ่งถ่อมตนยิ่งแข็งแกร่งแต่นุ่มนวล ฟื้นฟูคืนเดิมแห่งสมบูรณ์นิรันดร์ หนทางของผู้นำผู้แท้จริงมิใช่การอยู่เหนือคนอื่น แต่คือการทำให้คนอื่นอยากเดินโดยไม่ต้องบังคับ ยืนมั่นตรง สงบงามสง่า รักษาคุณธรรม ชนะโดยไม่แกร่งแย่ง นำโดยมิแย่งชิง ฟื้นฟูคืนเดิมแห่งปรีชาญาณนิรันดร์ รากแท้แห่งมั่นคงยิ่งชูตัวยิ่งล้มเร็ว ยิ่งเงียบยิ่งมั่นคง ไม่ยกตนข่มท่านจะมั่นคงจะอยู่ได้นาน ฟื้นฟูคืนเดิมแห่งเสถียรภาพนิรันดร์ ศิษย์รักเอ๋ย ทุกถ้อยคำที่อาจารย์กล่าวมานี้ หวังอย่างยิ่งศิษย์จะเข้าใจจริงแห่งโอวาทได้ถ่องแท้ ดังนั้นศิษย์รักคือผู้มีธรรมในชีวิต เมื่อศิษย์ตื่นเข้าใจจริง ธรรมชาติรู้ธรรมานุภาพสัมผัสได้เห็นจริง จงรุดมุ่งรุดศึกษาบำเพ็ญบรรยายปฏิบัติดำเนิน มีความพินิจสุขุมถี่ถ้วน ประหนึ่งเหมือนขณะย่างก้าวข้ามแม่น้ำในฤดูหนาว มีความรอบคอบระมัดระวัง พิทักษ์ปกป้องประหนึ่งเหมือนกาดสะกดรอยตามอยู่ทุกด้าน มีความซื่อสัตย์อ่อนน้อม คบหามิตรสหายประหนึ่งเหมือนถนอมหิมะ มิให้ละลายยามต้องแสงแดด มีความมั่นคงหยัดยืนหนักแน่น ประหนึ่งเหมือนฐานหินผาที่สูงชัน เพราะฉะนั้นปณิธานใจของศิษย์ที่มี รู้จักก้าวเจริญจริงด้วยศรัทธา เมื่อก้าวรุดออกเดินฉุดช่วยเวไนย ด้วยปณิธานเช่นนี้ ย่อมอยู่บนเส้นทางเสียสละอุทิศ ย่อมอยู่บนเส้นทางสร้างฐานบัวแน่นอน ดังนั้น หวังศิษย์รักตั้งใจจริง ออกเดินตามหายติธรรมในทุกที่ทุกวัน พระอาจารย์รู้ว่าศิษย์รักได้เจอ พบเผชิญกับอะไรบ้าง อริยะเจ้าล้วนต้องผ่านการเคี่ยวกรำบททดสอบมาทั้งนั้น เพื่อพิสูจน์คุณธรรมดีงาม ฉะนั้นศิษย์รักก็เช่นกัน การก้าวขึ้นบันไดเบื้องบน ก็ต้องเริ่มก้าวแรกและก้าวต่อไป หวังว่าศิษย์จะรู้เข้าใจถึงปณิธานคือภาระหน้าที่รับผิดชอบ ร่วมช่วยกันพายเรือ ร่วมช่วยงานฟ้า ร่วมแรงร่วมใจพาสถานธรรมได้พัฒนาเติบโต มีบุคลากรมากมายก่อเกิดจริงซึ่งบรรยากาศธรรมเดียวกัน